พ่องาทองครับเดินมาอย่าง ไกลเลยครับสุดท้ายมาอยู่ที่โป่งอาจารย์แมวนะครับ สุดท้ายมากินโป่งอาจารย์แมวครับ
มาแล้วถอยหลังแล้วจ้าหมุนแล้ว
แต่ได้แต่ตูดครับตอนนี้
คนคนรอ ช้างค่อยเดินตัดโค้ง
ต่อไหมพี่
แต่ว่าเราจะเอารถทางนี้มาก่อน ทางสวนไอ้ทางนี้ตามก่อนก็ได้ถ้ารถเยอะๆทางนี้ตามทางทางทางขึ้นตาม ทางสวนมันจะสูระหุกกว่ากันแล้วก็รีบเคลียร์ทาง ทางสวนมาก่อนเป็นหลัก
เป็นตำราที่ไม่มีใน กระดาษ เรียนรู้เองสิบกว่าปี
ใช่เขารู้อยู่แล้วรถสวนมาก็จะต้องถอยมันจะลำบากเราเอารถผ่าน ทางนี้ค่อยๆจะค่อยไปรับ จะเดินแล้ว
โอเค
จะเดินแล้วครับ มองแล้ว หาทางเดินแล้ว
ข้าน่าจะขึ้นบนเนินเขาไป
ไปหลบ หลบเขาเดินครับผม เขาเดินครับ
ระวังรถนะครับระวังรถ
รถมาครับผมระวังครับ
เดินเดินแล้ว
ตมที่เท่าไหร่เนาะ
คนอยู่บนเหรอ
เขามีกินไม่มีคนอยู่ข้างบน
ไม่มีไม่มี อ๋อมีมี
ใครอ่ะ ขึ้นไป
ขอบคุณมาก ท้องแล้วยังมาวิ่งคาช้างอีกท้องแล้ว อยู่ข้างบนนะมีคนอยู่ข้างบนเนี่ยขึ้นได้
ไม่เห็นว่ามีใครไปถ่ายนะ
ขึ้นบ่อยใคร
ใคร
ไม่อยู่ไม่ใช่
ใครขึ้นอยู่วะใครอยู่ข้างบน
นี่เหรอเนี่ยเดินอยู่นู่นน่ะ
ที่เสน่ห์ป่ะ
เออเออที่เสน่ห์
ที่เสน่ห์หรอ
แต่จ่า
มามา
เนาะ ที่เสน่ห์ด้วย ขึ้นได้อะขึ้นได้ดิ
ไม่สามารถถ่ายได้บาดอ่อน
อ้าว อ๋อ หมดหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวแกน่าจะวิ่งลงฝั่งโน้นได้ฮะ
เดี๋ยวเดินขึ้นหอเลย สามทางพอเดินมาตรงมองได้ปะ